พวกนี้เพลงเขามีลิขสิทธิ์ไงพอเวลาถ้าเราเสียงเพลงโลดลอดเข้าไปนะเสียเลยไลฟ์ ได้ดูพี่กินข้าวกันป่ะ
ดู
หิวตอนคิดกินในผัก
ดูโทรนี่ไงหนูทำงานมันวางอยู่ข้างเครื่องหนูไม่มีเวลาดูขนาดนั้นไง
เออ เออ
โทรศัพท์มันวางอยู่ข้างเครื่อง เมื่อคืนแม่โคตรเหนื่อยเลย
ฮะ
เมื่อคืนเจองานเนาะเบื่องานอะไรก็ไม่รู้
ดีแล้วคนทนเอาแบบว่าเราทำมาถึงขนาดนี้ทำงานทนนะดีแล้วเป็นคนที่ทำงานทนพี่ยังชื่นชมเลยว่าเออ ทำงานทนนะอะไรเงี้ยบางคนก็ทำงานไม่ทนเนาะ คนทำงานทนเจ้านายก็รักนะ พี่พยายามเนี่ยจะเอานี่ มาลงละ หญ้ามันจะได้ไม่ขึ้นเนาะ ที่ตัดหญ้าใช้เงินเยอะนะ แล้วยิ่งเนี่ยเพิ่งตัดไปเดือนเดียวหนูเห็นละ ครึ่งค่อนพันอ่ะแล้วถ้าเรารวมไว้3 ครั้งอ่ะเรา ก็สามารถสมได้แล้วเนาะ
เปลี่ยนให้แล้ว
ฮะ
กรองน้ำกรองน้ำเปลี่ยนให้แล้ว
ฮะ เหรอเออแล้วหนูไปซื้ออะไรมาป่ะลูก
ไม่ซื้อหรอก
อ๋อเนี่ยมาดูนี่ป้าก่อน เนี่ยอันเนี้ยมันหายเนี่ยมันหักเนี่ยมันทำได้ไหมอย่างเงี้ย
ประตูต้องหา ของมันมา
และอันเนี้ยมันช็อตอ่ะหนูทำได้ไหม ถ้าทำได้เอาไว้ก่อนเพราะว่าทำไม่ได้อะ
อันนี้ทำไม่ได้ อันนี้ช็อตทำไม่ได้เพราะที่บ้านยังทำไม่ได้
เหรอ
มันเป็นระบบไฟเรา
เออ
แต่อันเนี้ย
ทำไอ้นี่ให้ได้ไหม
ครับ
หนูเออ
คือพัดลมไอน้ำหนูไง
เออเออเดี๋ยวก่อนโอ๊ย
เปิดอยู่ดีๆ มัน คือมันหมุนอยู่ดีๆทีนี้มันวุบแล้วทีนี้มันก็ไม่มีความเย็นเลยซ่อมได้ไหม
มันไม่ใช่ช่างไฟ
ไม่มีความเย็น
อ่ะนั่งมา
ผมต้องไปดูก่อนว่า มันเกิดจากอะไร
เออ
ถ้าพูดแบบนี้เราไม่รู้หรอก
เออเพราะว่าเปิดอยู่ดีมันเป็นพัดลมไอน้ำใช่ไหมอยู่ดีมันวืบลงแล้วทีนี้มันก็หมุนธรรมดาทีนี้ไม่มีความเย็นมันเกี่ยวกับอะไร
เราต้องไปดูว่า พัดลมความเย็น
มันเพิ่งเป็นเมื่อ4-5 วันแล้วทีนี้ก็ตั้งอยู่ห้องนะ
หนูมันก็เหมือนไม่ช็อตตั้งนานหนูลองเสียบดูมันเหม็นไหม้เฉย
มือผมเปียกน้ำไม่ได้
เหรอ
อ๋อถ้าเหม็นไหม้ไม่ได้แล้ว
เหรอ
สุดตัวที่บ้านยังทำไม่ได้เลย
เอาเลย
ซื้อมาจากตลาดนินจาเหมือนกัน
นี่หามาให้ทำให้นี้หน่อยให้ป้าหน่อยนะ
ป้าตุ๊กต้องไปหาของมันมา
หนูหามาเอง
ไม่ไม่ไม่ผมไม่มี
ซ่อมให้ได้
เหรอ
ถ้าป้าตุ๊กบอกอย่างนี้ผมไม่มี
ไหม
เหรอ
ซ่อมให้ได้ไหม
ใครจะไปมีของฮะ
ซ่อมให้ได้ไหม
ซ่อมให้ได้ไหมผมต้องไปดูก่อนว่า มันเกิดจากอะไร
เออ
เออให้ไปดู
อยู่หอเมวะรู้จักหอเมวะไหม
อยู่ตรงไหน
เอาเบอร์โทร
ตรง ตรงร้านอ่ะ ร้านเฮียกอฟใช่ไหมรู้จักใช่ไหม แล้วก็ร้านผักแล้วก็เข้าไปเลยห้องพี่ก็อยู่ข้างหน้าเดี๋ยวพี่จะรอเรียก
เออ
รู้จักร้านเฮียกอฟใช่ไหม ไอ้ร้านเฮียกอฟร้านส่งเนี่ย
อ๋อร้านก๊อฟอยู่นู่น
เออนั่นแหละร้านส่ง
อ๋อชี้ไปอย่างงี้
ร้านส่งเฮียกอฟ
อ่าอ่า
แล้วก็ร้านผัก
อ่าร้านผัก
แล้วก็เข้าตรงไปเลยขับตรงไป
อ๋อข้างซอยร้านผัก
เออร้านเออเออนั่นแหละเข้าไปตรงแล้วทีนี้ห้องพี่ก็อยู่แถวข้างหน้าเลยแถวหน้าเลย
หนูก็เอาเบอร์โทรกันไว้สิ
อยากให้ไปดูให้จังเลยเพราะว่าต้องการใช้
ไม่หนูก็เอาเบอร์โทรกันไว้สิแล้วก็จะได้โทร
เออเออ
เอาเบอร์โทรผมไปก็ได้
ได้ ไม่หนูเอาเบอร์โทรเอาเบอร์โทรเขาไว้แล้วเวลาเราเข้าไปจ๋า
เจ๊ ยังอีกนานไหมอ่ะ
มาดิหนูมา
061 ครับ
คิวยืดเนี่ยน้องมาแล้วเนี่ย
เออแล้วหนูอ่ะไม่มายืดไว้ก่อน
อันนี้สาใดเฉยๆไม่ได้ยืด
ให้น้องก่อน
เดี๋ยวสาไดไว้ก่อนสาไดไว้ก่อน
อันนี้นานอีกประมาณกี่นาทีอ่ะ
เดี๋ยวเราก็ตัดผมเด็ก
ไม่งั้นเดี๋ยวให้น้องมันกินข้าวก่อนไง
เอาเบอร์พี่ไป
เออให้น้องกินข้าวก่อนแล้วตัดเด็กอีกหัวหนึ่ง
061ครับโทรหาเบอร์ผม โทรหาผม
อีกคนนึงใช่ไหมโอเค
เออจ้ะ
061ครับ
นะแล้วเดี๋ยวหนูมาด้วย
ประมาณ ครึ่งชั่วโมงใช่ไหมได้ไหม
ใช่เออ
อ่ะโอเค
521
แล้วเดี๋ยวก็มาคุยกันจ้ะ
4350
ว่ามาทำอะไรไว้ก่อน
อ่ะ
เฮ้ยอย่าเพิ่งไปทำอะไรรีบ
ทำไม่ซีเรียสไม่ต้องซีเรียสเขาอยู่ตรงนี้เขามาทำสองคนสองหัว
เขาอยู่ไหน
ก็น้อง น่ะเป็นหัวหน้าแล้วก็พาคนมาเขาเป็นโรงงานน่ะเพราะพี่โตพี่จับอยู่ไง
ทำให้หนูลูกทำให้หนูเลย
ไม่ซีเรียสไม่ต้องซีเรียสพี่ทำตามสบายสบายไม่ต้องรีบ แหมนั้นเราคิดถึง ไม่ใช่จะรีบได้เงินอย่างเดียวพี่ไม่ใช่งั้น
ใช่หนู
ไม่ซีเรียสไม่ต้องซีเรียสเอ้ยตัวเล็กไปปิดประตูให้หน่อยแล้วแกออก ซีเรียสทำไมอ่ะ
อยู่ตรงไหนแล้วครับ
ตามคิวตัวเองมาสายเอง
อยู่ตรงไหนเหรอ
นู่นนู่นปิดประตูมาลูก เขาไม่ซีเรียสหรอกเขานับไว้ แล้วทำพวกนี้รีบร้อนไม่ได้ต้องทำตามเวลาทำแล้วทำสองหัวแล้วพี่ก็สับไปสับมา ดีแล้วหนูไม่มายืดวันอาทิตย์
โอ้หนูรู้
อาทิตย์หน้านะหนูต้องยืดอาทิตย์หน้านะอย่าไปยืดตอนไปเลย เดี๋ยวพี่ทำให้ แล้วลูกสาวรับมาจริงๆพี่โอแค่เดือนนี้แต่ว่ามาเลยเดี๋ยวทำให้โอเคป่ะ ทำ ไอ้ที่โทรไปอะคิดถึงไม่ใช่อะไรเพราะว่า
โอ้ยตอนที่โทรไปหนูทำงานหนูยุ่ง
แล้วเชื่อไหมอ่ะกินไอ้นี่ทีไรส้มตำทีไรกินไอ้ทีไรคิดถึงทุกทีเลยมันแปลกก็หนูพูดอ่ะเห็นเจ๊กินแล้วแบบ
หนู
อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นคนชอบกินอะไรอ่ะยังพูดในไลฟ์เลย ยังพูดในคลิปเลยชอบไอ้อะไรนะ กินแล้วเห็นกินแล้วหิวข้าวอ่ะแล้วก็อย่างเป็นคนชอบกินดอก แปลกเนาะไอเนี่ยไออะไรอ่ะต้นเขาเรียกอะไรนะ มันอร่อยจริงๆนะ
อืม
มันอร่อยจริงๆนะมันกินแล้วมันทำให้กินข้าวอร่อยเนาะไออะไรอ่ะ ไออะไรนะกระถิน
อืม
แล้วพี่ก็ชอบไปเก็บมาแล้วกินหมดด้วยนะ
อืม ยอด ยอดกฐินนี่ของชอบหนูเลยแหละ
ทั้งยอดทั้งดอกทั้งอะไรเงี้ยแต่หนูเนี่ยบอกหนูชอบแล้วเวลาพี่กินแล้วพี่ก็คิดถึงไง
ยอดกฐินนี่เป็นผักธรรมชาติไง
เออ
กินไป
ใช่แล้วมันอร่อยจริงๆด้วย
เออยอดกฐินนี่สุดยอดของผักเลยอ่ะ
หนูไปซื้อครีมบำรุงหน้าไง แก้ฝ้าหาย100%ที่เจ๊ใช้อยู่เนี่ย สิวฝ้า กระหน้ากระชับ หน้าเจ๊เนี่ยอายุเท่าไหร่แล้วอ่ะ อีครีมกันแดดหมดยังไม่ได้สั่งเลยเดี๋ยวจะสั่งทีเดียวเลย กลัวกลัวไม่ได้คิว <laughs> รีบมา กลัวไม่ได้คิว เจ๊อยู่อย่างนี้แต่เจ๊มีลูกค้าประจำอะไรเงี้ย เราถ้าเรามีฝีมืออยู่อย่างนี้มันก็อยู่ได้เนาะ แต่ถ้าไม่มีฝีมือไม่ต้องพูดถึงนะอยู่อย่างเงี้ย ไม่ต้องกินเลยเพราะอะไรรู้ป่ะ มันไม่มีขาจร น้องก็จะต่อผมด้วย ก็ทีนี้ก็เลยบอกให้มันยืดก่อนถ้าเรากำลังน้อยอะนะยืดไว้ก่อน ทำสีอะไรเงี้ยต่อลูกสาวก็โกนช่วงเนี้ยทำสีผม ใช้น้ำยาเคราตินให้เวลาเสียได้ ไอ้น้องเนี่ยเขาทำประจำเขารู้ ว่าเราใช้น้ำยายังไง ขนาดผมเสียขาดมาเลยนะมาทำที่นี่แล้วผมดีเลยยืดอ่ะ ผมสวยขึ้นอ่ะ แล้วปกติก็ไม่เคยได้ทำสปาทีนี้มีแค่รอโปรอ่ะบางทีก็ไปทำโปรมั่งโกนมั่ง ก็ทำแต่ส่วนมากแล้วบางคนมันก็รอโกน มันเหงื่อออก เหงื่อท่วมเลย พูดกันรู้เรื่องเห็นไหม
เข้ามาอะไรมาตัดผมเหรอ
ตัดผม
เด็กเนี่ย
ใช่ ขาประจำ
<laughs>
ลูกค้าประจำลูกค้าน้อย
เป็นลูกค้าตัวจิ๋ว
เออมีตั้งแต่ตัวจิ๋วยันตัวใหญ่
อืม
อ้าวไปไหนเราหวีฉัน หวีหายไปไหน เออทำอยู่คนเดียวหวีหายแล้ว อ้าว หวีที่วางไว้ไหนงงกับตัวเอง
น้ำค่ะ
เราก็งงเนาะเราหวีไปไว้ไหนวะ
ทำอยู่คนเดียว
อืมจริงอ่ะ
นู่นไงวางอยู่โต๊ะนู้น
ไม่รู้อ่ะ อ๋อเห็น อ๋อพอดีอ่ะเนี่ยเพราะอะไรรู้ป่ะ รีบไอ้ รีบแบบว่าประตูเปิดไม่ได้ลูกค้ามาจะทำไงลูกค้าก็นัดทั้งยืดผมทั้งหนูจะมา นี่เขามาเช้าอ่ะ เขามาเช้าตรงกันเพราะว่า ที่รีบมาไลฟ์แต่เช้าเลยนะเช้าเนี่ยเพราะว่าเคลียร์เพราะว่านัดกันแล้วไง
อืม
ลูกค้านัดแล้ว ที่จริงนัดไว้3หัวนั่นน่ะ อีกคนนึงกลับต่างจังหวัด
อืม
เอ๊ะข้างหลังนี่มันโรงงานอะไรนะ
เนี่ย
เนี่ยด้านหลังบ้านพี่เนี่ยพี่งงโรงงานอะไร เนี่ยเข้าไปข้างในเนี่ย มันเป็นโรงอะไรก็ไม่รู้เนี่ยเนี่ย ด้านหลังเนี่ย
อ๋อ อ๋อโรงงานมินิกี
ทำอะไรอ่ะ